สวัสดีครับ Pao เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปงานมรดกโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่หน้างานแล้วงานนะหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้ ว้าว นี่จะเป็นของโอท็อป ทางเข้านะ นี่ก็จะเป็นโซนโอท็อปนะครับ ของกินจะประมาณนี้ กลางคืนเขาจะเป็นโชว์ไฟ ใช่ นี่ไงตรงเนี้ย
ตอนนั้นเรามายืนดู
เออใช่ตรงเนี้ยเขาโชว์ไฟ
ครับทานก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นๆนะครับชมบรรยากาศแสงสี
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ท่าเรือนะครับ ดูนะครับนี่คือท่าเรือนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมสี่แยก
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราจะเดินต่อในงานกันครับ ไปกันนี่เรากินเตี๋ยวเสร็จเราจะเดินไปที่ซุ้ม ใครที่มางาน ถ้าไม่ได้ไปซุ้มก็ไม่ถึงงานนะครับ งานอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็บรรยากาศ ข้างๆ สวยนะ เป็นดอกไม้
สวนกำนันแป๊ะเขามีชื่อเสียงเรื่องการปลูกเลมอนอยู่แล้วใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าในซุ้มกัน
อ่านี่เห็นไหมเลมอนเต็มบูธเลยเลมอน
เรามาอยู่หน้าซุ้มแล้วเพื่อนนี่เป็นไงหน้าซุ้มเรา ตอนนี้เราอยู่ในซุ้มนะ
โทรศัพท์ร้อนเลย
ทำไม เฮ้ยปีเขาว่าปีนี้ซุ้มสวยกว่าทุกปีนะปีที่แล้วที่เรามาไม่ขนาดนี้นะ มีคนรอรับถ่ายรูปด้วย เพื่อนม้าตัวใหญ่มาก
ตอนนี้บัตรทุกรอบโซเอานะจ๊ะ
ตัวยังใหญ่อะ เมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าของเขาเรียกหมา Pao เขาเรียกว่าชื่อเขา
อันนี้เขาไม่ชนช้าง
ใครนะคะที่มี
อ๋อเหรอ
e-ticket อยู่
ตรงนี้จะเป็นตลาดย้อนยุคนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นของทอดทั้งนั้นเลยแหละครับแล้วก็เราก็ซื้อขนมไปกินนะครับ
อร่อยเนาะ มันนิดเดียวแต่มันอร่อยมาก
พอกินเสร็จนะครับเราก็ไปซื้อสตรอเบอรี่นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดย้อนยุคนะครับข้างในก็จะมีของกินมากมายนะครับนี่ก็จะเป็นร้านกล้วยทอดนะครับผมแล้วก็เราก็แวะมาซื้อไข่เต่านะครับดูไข่เต่าร้านนี้ดูน่ากินมากครับแวะแล้วก็กินปากเป็ดต่อนะครับแวะซื้อปากเป็ดไปสามตัวนะครับ
เนี่ยปีกไก่เหรอ
สามปากนะครับผม ร้านนี้คนเยอะมากก็เลยดูกินเห็นแล้วมันน่ากินมากมันจะเหมือนจะเป็นโรตีของบังนะครับโอ้โหน่ากินมาก
ได้ จะเฟี้ยว ได้
ต่อด้วยร้านเลมอนนะครับในอีกหนึ่งแก้วต่อไปก็ร้านขนมต้มนะครับโอ้โหขนมต้มหวานเจี๊ยบ ขนมต้มห้าร้อยถ้วยล้นช่างมันครับ นี่ก็จะเป็นร้านไข่หมึกนะครับหมึก
ใครกันแน่เมื่อยเขายังไม่ได้บ่นว่าเขาเมื่อยเลยนะ
เออ
เขายังไม่ได้พูดเลยนะเขาแค่พูดว่าเขาร้อน
ใช่
ไม่ได้พูดว่าเขาเมื่อย
จะเมื่อยได้ไงก็ไม่ได้ถืออะไรเลยดูมันถืออยู่นี่
นี่ก็ถือเหมือนกันก็ถือนี่ก็ถือ
ถืออะไรถือแค่แก้วน้ำมันถือ แล้วบอกตัวเองไม่เหนื่อย นี่ทุกคนดูดูข้างหน้าเนี่ยคนเต็มเลย
เธอมันจะสุดแล้วน้ำ
ดู ข้างหลังผมอ่ะ ว้าว อย่างเยอะ อันนี้เป็นวันธรรมดาจะเป็นแบบว่าวันหยุดเงี้ย โอ้โห ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นวันอาทิตย์เงี้ย สมมติว่าเป็นวันอาทิตย์อ่ะ
ไม่ได้ วันที่ยี่สิบสองอ่ะ
บอกเลย
คน
เยอะแน่นอน ยี่สิบสองไงเออ
คนเยอะไงวันสุดท้ายป่ะยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนะวันสุดท้าย
ไม่รู้อ่ะน่าจะยี่สิบสอง
วันอาทิตย์อ่ะน่าจะยี่สิบ
นี่ประมาณ เออ คนครึ่งจังหวัดน่าจะมาอยู่ที่นี่หมดแล้วเออ
ชุดละสามสิบบาทเร็ว
ว้าว
ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่เร็ว
อร่อยอ่ะ
เอากล่อง
Pao เก้าอ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่คือความเสียหายทั้งหมดที่เราไปมา อย่างเยอะตอนนี้ฝนจะตกนะครับเราต้องกลับแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย <laughs>